สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงภาพรวมเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภ เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน หรือเกิดในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นดวงภาพรวมเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาพฤษภในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็น เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่แท้ทรู <laughs> เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่แท้จริงของชาวพฤษภเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฟังดีๆมีหลายเรื่องที่อาจจะท้าทายท้าทายมาอีกแล้ว <laughs> ชาวพฤษภเป็น เป็นแบบอึดถึกและบึกบึนค่ะ ดิฉันบอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนของการแบบเริ่มต้นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็คัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเดือนมกราคมในเรือนภพตนุนะคะ ตัวตนจิตใจอะไรของชาวพฤษภเนี่ยขึ้นไพ่เดอะมูน คือคุณยังมีความแบบกังวลนะคะ คุณยังมีความไม่ชัดเจนกับอะไรบางอย่างในชีวิตหลายๆอย่างนะคะ คุณยังต้องการความแบบ คือชาวพฤษภหลายๆท่านยังต้องการความแบบ ความมั่นคงนะคะ ความมั่นคง ความเชื่ออกเชื่อใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจ ต้องการอะไรบางอย่างทางจิตวิญญาณมากขึ้น ต้องการอะไรบางอย่างที่มา support ในเรื่องของจิตใจของชาวพฤษภ คือภายนอกเนี่ยชาวพฤษภคุณแบบ คุณอาจจะเหมือนแบบ กระทิงตัวผู้ที่พร้อมแบบปะฉะดะนึกออกไหม แต่มกราคมเนี่ยนะคะ เป็นเดือนที่ชาวพฤษภหลายๆท่านเลยที่แบบว่าต้องการกำลังใจ ต้องการสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องในการที่จะแบบให้กำลังใจอย่างมาก แต่ถามว่าแสดงออกไหม คุณจะแสดงออกไหมให้ใครเห็น ไม่ คุณไม่แสดงออกถึงความอ่อนแอให้ใครเห็นโดยเด็ดขาดนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยนะคะ จิตใจของชาวพฤษภก็จะก็จะเป็นประมาณนี้ หรือในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือชาวพฤษภหลายๆท่านเนี่ย มีการวางแผนชีวิตที่กำลังเดินไปด้านหน้าโดยที่แบบอาจจะมีความเคลือบแคลงใจ มีความกังวล มีความแบบ เอ้ย มันจะเป็นยังไงอนาคตนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี้ยชาวราศีเมษนางก็เป็นนะคะ แต่ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นเยอะกว่า <laughs> ด้วยความที่เป็นคนแบบต้องเห็นอะไรเป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะ อย่างเช่นทำงานได้เงินก็ต้องได้เงินชัดเจน ซื้อที่ก็ต้องเห็นที่ชัดเจนนะคะ เก็บทองอย่างเงี้ย ก็แบบชาวพฤษก็จะไม่แบบว่า เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ออมทองอะไรเงี้ย ไม่ไม่จะเก็บทองใช่ไหม ฉันก็จะต้องไปซื้อมาให้เห็นทองแบบเป็น เป็นทองคำแท่ง เป็นรูปธรรม เป็นสร้อยทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภก็จะมีความรู้สึกว่าอะไรที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย อนาคตมันจะสำเร็จหรือเปล่า หรือมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ชาวพฤษภอยากได้ความแบบ อยากได้ความมั่นคง อยากได้ความมั่นอกมั่นใจในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีความ สงสัย ความเคลือบแคลงใจ ความขาดความการขาดความมั่นใจในตัวเองลึกๆอ่ะนึกออกไหมลึกๆนะคะแต่ภายนอกนี่แบบคนอื่นดูไม่ออกนะยิ่งถ้าไม่ได้สนิทกับชาวพฤษนี่นะดูไม่ออกเลยว่าคุณเป็นแบบเป็นคนขี้เหงา เอออะไรอย่างเงี้ยแบบแอบเหงาแอบแบบแอบท้อแท้แอบเหนื่อยใจแอบแบบว่าแอบหลายอย่าง แอบหลายอย่างแอบน้ำตาคลออะไรอย่างเงี้ยแอบเซนซิทีฟเออนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจะมีวิธีใดที่จะช่วยให้ชาวเราชาวราศีพฤษเนี่ยมี มีกำลังใจมีพลังกำลังกายกำลังใจที่ดีมากขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะคะแต่ถามว่าเรื่องที่ดีมีค่ะไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่ว่าเมย์เป็นห่วงนะคะก็เลยทักกันตั้งแต่ต้นคลิปว่าโอเค ตัวตนจิตใจของชาวพฤษเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องที่ดีนะมีค่ะอ่าแบบดีแบบดีไปเลยส่วนเรื่องที่แบบต้องระวังก็ก็ต้องระวังมากๆนะคะอ่ะ ในเรื่องของการงานค่ะในเรือนภพกรรมการในเรือนภพกรรมะนะคะเรือนการงานขึ้นไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่ราชาดาบนะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวพฤษเนี่ย ค่อนข้างที่จะ คือบางคนจะบอกนะว่าความกังวลของชาวพฤษบางท่านเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณได้รับมอบหมายหน้าที่ตำแหน่งการงานใหม่นะคะหลายๆท่านได้ตำแหน่งแห่งที่ใหม่หลายๆท่านได้โปรโมทกำลังจะขึ้นตำแหน่งหรือขึ้นแล้วด้วยในเดือนมกราคมตั้งแต่ต้นปีเลยแล้วเป็นตำแหน่งที่สำคัญเป็นตำแหน่งที่จะพาองค์กรแบบเดินหน้าถอยหลังได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความแบบ อืมเกิดความแบบ สงสัยเกิดความไม่มั่นใจลึกๆแต่ว่าภายนอกนี่คือฉันจะต้องแบบว่าฉันจะต้องทำให้ทุกคนได้เห็นว่าฉันมั่นคงฉันแบบมั่นใจฉันตัดสินใจเป็นคนที่มีเหตุผลมีอะไรแบบเนี้ยซึ่งจริงๆชาวพฤษก็เป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะคะเป็นคนหัวดื้อนะคะ <laughs> หัวดื้อ King of Swords คือไพ่ราชาดาบเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะ เรื่องตัวเลขเรื่องการวางแผนบัญชีคลังสินค้าอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะอะไรที่มันเป็นเรื่องของความเป๊ะอะนะคะความเป๊ะความละเอียดรอบคอบเนี่ยโอ้โหอย่าได้ไปเถียงชาวราศีพฤษนะคือเดือนนี้แม่มาเต็มพ่อมาเต็มนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีความเชี่ยวชาญแบบ มากๆในเรื่องนั้นๆที่คุณทำอยู่นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเดือนนี้การงานเนี่ยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาคุณสามารถจัดการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะไร้คนรอบกายไร้คนรอบข้างที่จะแบบเพื่อนฝูงในที่ทำงานช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งเจ้านายก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแถมแถมมีคำถามมี question เยอะกับคุณอีกต่างหากมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบคุณอยู่บนบนจุดที่แบบ หรือใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วเจอลูกค้าแบบจุกจิกถามคำถามเยอะอะไรเงี้ย คุณก็จะอยู่บนจุดที่แบบ เออ ข้างในก็เหมือนแบบจะไม่มั่นใจนะ แต่ต้อง go ahead อะคือแบบ the show must go on ทุกอย่างจะต้องเดินหน้าต่อไป ทั้งๆที่ในใจลึกๆก็มีความหวาดหวั่นแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเดือนนี้อย่าได้ถามหาความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เพราะว่าชาวพฤษภเนี่ยจะเก่งและแกร่งด้วยตัวคุณเองอย่างแน่นอน อันนี้เห็นจากไพ่แล้วแบบมั่นใจมากแบบว่า ชาวพฤษอีกแล้วที่จะต้องเป็นผู้นำสำหรับทุกคน ชาวพฤษอีกแล้วที่จะต้องเป็นคนที่แก้ไข ปัญหาหรือว่าเป็นคนตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะอยู่ตำแหน่งแห่งที่ที่แบบ อาจจะเป็นแบบเลเวลระดับ middle level ระดับกลาง เป็นแบบ supervisor เป็น senior แต่การตัดสินใจคุณระดับ manager แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปค่อนคอร์ดเจ้านาย ไม่ต้องไปแบบ question กับ คนใหญ่คนโต เพราะว่าคือแบบเรามีหน้าที่ตอบคำถามมาคุณนึกออกไหมเราเป็นผู้น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบตอบตอบ หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยลูกค้าจะจุกจิกค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแบบใช้การตัดสินใจการแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ดี ได้ค่อนข้างดี แต่จุกจิกมันเยอะไง เรื่องจุกจิกมันเยอะมันก็อาจจะแบบว่ามีความแบบ ต้องใช้ความเร็วความรวดเร็วในการตัดสินใจ แล้วก็แบบจะมานั่งแบบว่า กังวลใจกับทุกเรื่องไม่ได้ เพราะฉะนั้นชาวชาวพฤษภในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่เรื่องการงานเข้มแข็ง <laughs> เรื่องการงานเข้มแข็งเอาอยู่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีมีเหตุผลมีตรรกะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยแบบด้วยแบบด้วยฝีมือล้วนๆน่ะ คุณนึกออกไหมอาจจะติดนิดนึงที่แบบเจ้าระเบียบ เริ่มเจ้าระเบียบมากขึ้น ถ้าใครมีลูกน้องบริวารเนี่ยก็ค่อนข้างเจ้าระเบียบมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้ลูกน้องบริวารได้ดีเจริญเติบโตเหมือนเราเอง หรืออยากให้ลูกน้องมีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะโหดนะคะ แบบเล่นบทโหดมากขึ้นใครที่เป็นเจ้านายราศีพฤษเนี่ยก็ ส่งเสริมนะคะ อยากให้คุณออกแนวส่งเสริมเขามากกว่า อย่าไปโหดกับเขาเยอะนะคะ ถือได้ว่าเรื่องงานของชาวพฤษภเนี่ยดีนะ ดีมากๆนะคะ ขึ้นคิงดาบเนี่ยดีมากนะคะ แต่ว่าอาจจะลดความแบบโหดลงนิดนึงนะคะ บางทีแบบว่าคุณก็แบบหันซ้ายก็ต้องซ้าย หันขวาก็ต้องขวา อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่า คือสั่งลูกน้อง ลูกน้องต้องทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อยากให้มีความแบบยืดหยุ่นบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะเดือนนี้ตัดสินใจเฉียบคมเฉียบขาดนะคะ มีหลักการเหตุผลสุดๆ ใครก็ไม่สามารถต้านทานความคิดความอ่านของคุณที่เป็นตรรกะได้ อ่า เรื่องงานเนี่ย ชาวพฤษภบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะ เจริญก้าวหน้าอย่างอย่างที่บอกบางท่านคือขึ้นขึ้นตำแหน่งใหม่ในเดือนนี้ เพราะนั้นมันก็เลยเหมือนมีความแบบมีความกังวลอยู่เล็กๆ ซึ่งจริงแล้วทำได้ไม่มีปัญหาเลยทำได้แล้วทำได้ดีด้วยนะคะ ไม่ต้องพึ่งใคร ทำได้ดีด้วยตัวเองด้วยนะคะคือคุณอาจจะรู้สึกว่าเออแบบเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายเพื่อนในออฟฟิศก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนเก่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรเจ้านายก็คำถามเยอะอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็จุกจิกเหลือเกินแต่สุดท้ายเราทำได้ผ่านได้หมดทุกสถานการณ์เทินนะคะเป็นคนที่เก่งอะไม่รู้จะบอกยังไงว่าแบบชาวพฤษแบบเก่งแล้วก็แข็งแกร่งมากทีเดียวนะเพราะฉะนั้นลดความแบบลดความท้อแท้ในจิตใจมันอาจจะมีบ้างแหละคุณนะแต่ว่าคือสุดท้ายแล้วก็เป็นคุณนั่นแหละที่แก้ปัญหาทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็คิดมองโลกในแง่บวกเข้าไว้มันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะต่อมาในเรื่องของการเงินค่ะการเงินของชาวพฤษนะคะโอ้โหเดือนนี้ในเรือนภพกระดุมพระขึ้นไพ่สเตรงเลยซึ่งเรื่องของการเงินเนี่ยควบคุมได้ดีแต่ถ้าคุณเป็นหนุ่มถ้าเป็นหนุ่มราศีพฤษเดือนนี้บอกเลยว่าเพศหญิงจะค่อนข้างที่ควบคุมการเงินเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นหนุ่มราศีพฤษไม่ว่าจะโสดไม่ว่าจะไม่ว่าจะแต่งงานแล้วคุณจะได้รับอิทธิพลการตัดสินใจเรื่องการเงินการทองจากภรรยาคู่ชีวิตคุณแม่หรือคนที่เลี้ยงดูคุณมาที่เป็นเพศหญิงนะคะอย่างบางบางท่านเนี้ยเอ่อแบบ อยู่กับคุณย่าคุณยายอย่างเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะก็จะเป็นการตัดสินใจที่ ที่มีเพศหญิงเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาให้คำแนะนำนะคะคือเขาไม่ได้มา control คุณขนาดนั้นนะคะไม่ได้มาควบคุมเรื่องการเงินขนาดนั้นเพียงแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์หรือบางท่านอาจจะมีความ ต้องแบบต้องให้ต้องให้อ่ะนึกออกไหมต้องเปย์ต้องให้อะไรแบบเนี้ยนะคะให้คุณแม่ให้คุณย่าคุณยายให้สีภรรยาแบบนี้เป็นต้นให้จนหมดตัวก็มีนะคะเพราะนั้นก็อันนี้ก็ แนะแนวทางไว้นะคะเพราะว่าบางท่านก็มีมีคู่ชีวิตที่ดีบางท่านก็อาจจะเจอคู่ชีวิตที่ค่อนข้างโหดร้ายนะชาวราศีพฤษแบบ คู่ชีวิตแบบเอาแต่ได้อะนะคะบางท่านอาจจะเจอแบบเป็นเป็นแบบเป็นกรรมมาเลยอะไรอย่างเนี้ยเป็นแบบ คู่เวรคู่กรรมกันมานะคะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็ต้องตัดสินใจดีๆนะคะถ้าเกิดว่าอยู่บนพื้นฐานที่เขาเก็บเงินเก่งกว่าอะไรกว่าก็อาจจะต้องยอมแต่ถ้าเขาแบบว่าเป็นกรรมของ ที่แบบจะต้องเจอว่าแบบเขาแบบเล่นพนันนู่นนี่นั่นอันนี้ให้ระมัดระวังนะคะแต่ว่าไพ่โดยรวมที่ขึ้นมานั้นถ้าในสถานการณ์ปกติทั่วไปของชาวราศีพฤษในเรื่องของการเงินก็จะก็จะได้รับอิทธิพลจากเพศหญิงค่อนข้างเยอะในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะในแง่ทั่วๆไปก็ยังสามารถจัดการเรื่องการเงินได้ดีนะคะแล้วก็ชาวราศีพฤษภเป็นห่วงครอบครัวค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยก็จะให้อย่างที่บอกอะก็คืออย่างเช่น ให้ภรรยาให้ลูกสาวให้คุณแม่อย่างเงี้ยคือเป็นห่วงความเป็นอยู่ของของเพศหญิงค่อนข้างเยอะนะคะเป็นห่วงความการกินการอยู่ของครอบครัวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภก็อาจจะถ้ามีเรื่องใช้จ่ายก็จะเป็นเรื่องใช้จ่ายของคนในครอบครัวเยอะหน่อยนะคะเลิกสังสรรค์เลิกปาร์ตี้ไปมากแล้วเอาเงินมาเก็บไว้ให้กับครอบครัวค่อนข้างเยอะเนาะอ่าเรื่องการเงินการเงินไม่มีปัญหาในสถานการณ์ไพ่ที่ขึ้นมาปกติดีนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเพศหญิงเข้ามายุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของความรักความรักของชาวราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ต้องไปวิ่งหาใครเลยนะคะ <laughs> ถ้าจะมาเขามาเองไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปเวียนหาไม่ต้องไปปัด Tinder Facebook Facebook อะไรทั้งนั้น เดี๋ยวถ้าเขาจะมาเขามาเองมาตามแบบ คือคุณจะได้รับอาจจะมีแบบได้รับ ความ เรียกว่าความเอาอกเอาใจความเอาใจใส่จากบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เข้ามาช่วยทำให้ชาวพฤษรู้สึกว่าเออแบบ เขาช่างเป็นคนแบบน่ารักเสียนี่กระไรแต่ด้วยความที่ชาวราศีพฤษเนี่ยยุ่งกับตัวเองค่อนข้างเยอะยุ่งกับกิจกรรมรอบข้างคนรอบข้างของตัวเองเยอะในเดือนนี้ก็อาจจะมีบ้างที่ทำให้คุณคิดมากนะคะว่าคนที่เข้ามาหาเนี่ยจะแบบ คือคิดมากอะนึกออกมาจะแบบจะเป็นคนดีไหมจะอะไรไหมแล้วก็ต้องระวังบางทีเขาเข้ามาแล้วก็ผ่านไปชาวพฤษอาจจะเจอคนที่แบบมาจีบ มาจีบอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าหายไปแล้วเป็นต้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนลมตดอย่างเงี้ยนึกออกไหมขอขอโทษไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้เครียดนะคะก็คือเพราะฉะนั้นคืออยากให้ชาวพฤษเนี่ยอย่าไปไหวติงกับคนที่เข้ามาอย่าไปคล้อยตามอารมณ์ของคนที่เข้ามา เข้ามาแบบจ้อแจ๊กับคุณนึกออกไหมคะให้ดูกันยาวๆแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากถ้าใครดีกับเราเราก็ดีกับเขาตอบค่ะนั่นเป็นบุญของเราที่สามารถทำได้แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เราเอาใจลงไปเล่นทั้งหมดนะคะเพราะเดือนนี้มันก็มีเกณฑ์ค่ะไพ่ที่ขึ้นมามันก็คือในเรือนภพปัตตานีเรื่องของ หุ้นส่วนเพศตรงข้ามอะไรพวกนี้มันขึ้นไพ่ Ten of Swords นะคะหรือว่าไพ่สิบดาบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลคือถ้าใครที่เข้ามาหาราศีชาวราศีพฤษที่โสดในช่วงนี้เดือนนี้ชาวราศีพฤษก็จะแบบ เหมือนแบบเหมือนล่องลอยไปกับเขาอะเหมือนแบบว่าอย่างที่บอกไงเพราะว่าคุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่แบบ เป็นเป็นพลังงานด้านบวกให้กับจิตใจเพราะฉะนั้นถ้ามีคนเข้ามาขอให้คุณนึกเสียว่ามันเป็นมิตรภาพที่ดีอย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นขนาดนั้นนะคะเพราะมันมีเกณฑ์ค่ะที่เขาผ่านมาแล้วเขาก็จะผ่านไปมันมีเกณฑ์อยู่นะคะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะแต่ไม่ใช่หมายถึงแบบจะเจอคนมีเจ้าของนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบมิตรภาพที่แบบ เป็นมิตรภาพออนไลน์อย่างเงี้ยคุณนึกออกไหมมาแล้วก็รู้จักกันแล้วอยู่ดีๆก็ไม่ได้คุยกันต่อหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อย่าไปลงอย่าไปลงลึกมากถ้าดูก็ให้ดูกันยาวๆเป็นมิตรภาพยาวๆไปก่อนนะคะส่วนชาวพฤษท่านใดที่แต่งงานแล้ว อันนี้สิคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วอันนี้ก็จะมีความ มีความอึดอัดคับข้องใจมีปัญหาจุกจิกเข้ามาเยอะตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวสำหรับชาวพื้นที่ที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ซึ่งปัญหาที่ว่านั้นเมย์ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงนะคะเพราะว่ามันจะต้องดูส่วนบุคคลเนาะดูดวงส่วนบุคคลแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยชาวพฤษก็จะเจอ หรือไม่ใช่ชาวพฤษเจอแต่เป็นคู่สมรสเป็นคู่ครองคนรักของชาวพฤษที่เจอปัญหาค่อนข้างเยอะตั้งแต่ต้นปีนะคะคู่รักของชาวพฤษบางท่านมีเกณฑ์โยกย้ายเช่นโยกย้ายให้ห่างไกลกันด้วยภาระหน้าที่ของครอบครัวเขาด้วยการงานของเขาที่จะแบบคือย้ายตามไม่รู้ว่าย้ายตามลูกตามบุตรคือต้องแยกจากกันเพราะว่าสามีภรรยาของชาวพฤษจะต้องแบบย้ายตามบุตรไปดูเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณอาจจะเกิดความเหงาเกิดความห่างไกลกันแล้วไม่มั่นใจไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็จะเป็นเป็นอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้นะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังมีให้กันอยู่นะคะเพราะว่า มันมีไพ่ Nine of Cups ปรากฏอัศวินถ้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเป็นความแบบจำเป็นต้องห่างไกลกันนะคะหรือว่าจำเป็นที่จะต้องมีอะไรบางอย่างที่มีภาระหน้าที่ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่แล้วทำให้เกิด เกิดปัญหาจุกจิกจุกจิกที่เข้ามาระหว่างชีวิตคู่ของคุณทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอให้ คือเรื่องที่ดีสิ่งที่ดีคือคุณสองคนจริงๆยังรักกันนะไม่ได้มีไม่ได้มีความแบบ เอ่อไม่ได้มีความ ห่างเหินทางด้านกายทางด้านจิตใจไม่ขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นสภาวะการสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องปฏิบัติภารกิจแยกแตกกันไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ขอให้มั่นคงในความรักไว้มากๆไม่ต้องคิดเยอะนะคะอย่าคิดเยอะชาวราศีพฤษภเพราะว่าคู่ครองคนรักของคุณก็คิดเยอะพอกันแล้วนะคะมันจะกลายเป็นดับเบิลคิดมากไปก็ไม่เอานะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใคร ชาวพฤษท่านใดที่อยู่ในสถานการณ์ความรักที่ย่ำแย่ที่อยู่ในสถานการณ์ความรักที่ toxic เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีเกณฑ์ที่จะห่างหายห่างหน้าห่างตากันไปนะคะหรือแบบมันจะเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะใกล้ที่จะตัดกันได้แล้วอะไรแบบนี้อาจจะยังมีเส้น สายสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่ผูกมัดกันอยู่แต่สุดท้ายก็คือแบบมีเกณฑ์ที่จะ หักหักดิบทั้งๆที่ยังยังรักยังเจ็บปวดทั้งรักทั้งเจ็บอะนึกออกไหมคือมันจะมีสถานการณ์ของคนที่เลิกกันแบบที่แบบที่เลิกไปเลยไม่ได้ไม่ได้มีความรักแบบไร้ซึ่งความผูกพันเยื่อใยอะไรใดๆแล้วแบบนั้นก็มีใช่ไหมแต่ชาวพฤษภท่านใดที่ ที่มีความรักที่ toxic เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ จบ จบได้แตกกันได้นะคะแต่ว่ามันเป็นการจบแบบที่คุณอาจจะยังมีสายสัมพันธ์นะคะอาจจะยังมีความแบบนิดนึงนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันเจ็บมาเยอะแล้วไงมันเจ็บมันช้ำจนแบบโอ้ไม่ไหวแล้วคือปล่อยปล่อยมือจากกันไปเลยดีกว่าแล้วก็เป็นจังหวะดีที่แบบพอเลิกกันปุ๊บแล้วก็หายกันไปก็คือต่างคนต่างแยกย้ายเลยนะคะบางคู่เนี่ยเลิกแล้วมันยังต้องฝืนต้องจำทนอยู่ด้วยกันใช่ไหมแต่ชาวพฤษภที่ความรักที่มีปัญหาอยู่เนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เหมือนแบบโอเคจบแล้วก็หายหายจากกันไปเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะจบก็คือจบเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะชาวพฤษโดยส่วนใหญ่ก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วตัดสินใจพอคือทนน่ะสมมุติเจอคู่รักที่ไม่ดีก็ทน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 มาแต่พอตัดจบได้โอเคแบบเลิกก็คือเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่กว่าจะเลิกได้นี่ก็โอ้โหน้ำตาปาดปาดเลยอะน้ำตาท่วมจอน้ำตาท่วมอ่างอาบน้ำอย่างเงี้ยคือแบบคุณเอ้ยสารพัดก็ถึงได้บอกว่าคุณเป็นคนที่แบบอดทนมากอะนะเป็นแบบ เขาเป็นเขาเป็นคุณเป็นกระทิงตัวผู้คุณก็นึกละกันว่าคุณจะอึดถึกและบึกบึนได้ขนาดไหนแต่อย่าให้โกรธโมโหโกรธาขึ้นมานะโอ้โหใครก็ห้ามไม่ได้ นะคือแบบสึนามิก็เอาไม่อยู่นะจ๊ะอ่ะ เพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษเนาะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่มีบุตรหลานมีบริวารที่จะต้องดูแลนะคะเดือนนี้ บุตรหลานของคุณก็จะมีความมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำกิจกรรมที่โรงเรียนเยอะนะคะหรือว่ามีการเจริญเติบโตมีความก้าวหน้าค่อนข้างมากมากเลยทีเดียวนะคะลูกหลานของชาวพฤษบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายโรงเรียนย้ายไปเรียนต่างประเทศนู่นนี่คือสอบชิงทุนได้อะไรได้โอ้นะคะเพราะว่าไพ่ในเรือนภพปุตตะขึ้น Wheel of Fortune นะคะเป็นการขยับขยายเป็นตัวแทนแห่งดาวพระพฤหัสที่แสดงถึงความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองการ การขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยคือลูกหลานแบบเจริญก้าวหน้าไวมากจนคุณอาจจะเกิดความกังวลว่าแบบโอ้ อยู่ดีๆก็ถาโถมเข้ามาอยู่ดีๆบุตรหลานของคุณก็เรียนไม่ไม่เรียนเก่งเขาเรียกกิจกรรมเยอะแบบมีพละกำลังร่างกายและจิตใจฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างแล้วประสบความสำเร็จแบบแบบก้าวหน้าเลยอะแบบก้าวหน้าเป็นอัตราแบบอัตราก้าวหน้าเลยคูณสองคูณสามไปเลยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคือ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ถ้าชาวราศีพฤษภท่านใดพ่อแม่ราศีพฤษภท่านใดเนี่ยบุตรหลานโตแล้วนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาแบบเขาจะต้องฝ่าฟันปัญหาเยอะคุณต้องให้เขากำลังใจเขามากๆนะคะเขาจะฝ่าฟันปัญหาจุกจิกค่อนข้างมากก็ตรงนั้นอ่ะคุณอาจจะช่วยเขาไม่ได้นะแต่สิ่งที่ช่วยได้ก็คือเป็น backup ให้อย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาแบบคือเขามีหนึ่ง สอง สาม สี่ step เขาแบบเร็วมากมันจะไปไวมากแบบเดี๋ยวเดี๋ยวทำอันนู้นเดี๋ยวทำอันนี้เอาไปตั้งนั้นแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วเป็นเรื่องที่ดีประสบความสำเร็จแบบอย่างที่แบบคุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนครอบครัวไม่เคยสัมผัสมาก่อนเพราะฉะนั้นบุตรหลานบริวารจะนำมาซึ่งความชื่นชมยินดีให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ต่อมาเรื่องที่จะต้องเตือนค่ะอ่ะ เรื่องที่จะต้องเตือนเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภหลายๆท่านห่างไกลกับญาติพี่น้องนะคะกับคนในครอบครัวนะคะถึงแม้ว่าจะบอกว่าการเงินมีอิทธิพลจากเพศหญิงก็ตามนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกกันแหละว่า บางทีชาวราศีพฤษภบางท่านอาจจะเจอภาวะที่ คุณแม่เงินไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยคุณย่าคุณยายแบบไม่พอใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะต้องแบบเก็บหอมรอมริบบางส่วนในการที่จะช่วยเหลือในการที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับบุพการีเพศหญิงของคุณนะคะเพศแม่ของคุณนั่นเองแบบนี้เป็นต้นนะคะเรื่องของสุขภาพเตือนค่ะเตือนในเรื่องของสุขภาพนะคะว่าชาวราศีพฤษภนะคะ ให้ระมัดระวังสุขภาพทั่วไปทั่วไปไม่ได้มีอะไรร้ายแรงไพ่ขึ้น Page of Swords นะคะหรือว่าเด็กดาบนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความเครียดความคิดความอ่านอะไรเงี้ยโดยเฉพาะความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยให้ระมัดระวังซึ่งชาวพฤษภทำได้ดีคือตอนเครียดก็เครียดเหลือเกินตอนตอนปล่อยก็พยายามแบบก็พยายามแบบปลดปล่อยได้แหละก็คือแบบช่างมันอะไรอย่างเงี้ยก็พอทำได้นะคะส่วนที่อยากจะเสริมก็คือดิฉันจะบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่เดือนนี้นะคะ เรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะเรื่องของการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าไพ่ในเรือนภพวินาศขึ้นไพ่ Two of Wands หรือว่าใครชาวราศีพฤษภท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที นะคะเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต ที่เกี่ยวกับสัญญาณเครือข่าย network ออนไลน์อะไรพวกนี้ดีมากอันนี้จะดีมากนะคะอันนี้อันนี้เรื่องงานจะ ดีเลยแหละนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้น Two of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่แสดงถึงความเจริญก้าวหน้าการมีอำนาจในการตัดสินใจอย่างที่เมย์บอกแต่ต้นคลิปว่าชาวราศีพฤษภเรื่องงานอะเดือนนี้ดีอยู่แล้วแต่ถ้าใครที่ทำสายนี้นะโอ้จะจะไปได้ไกลแล้วมันมีความเจริญงอกงามทางด้านงานทางสายนี้ค่อนข้างเยอะอะไรที่เกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ตออนไลน์ ไอ ที network พวกนี้จะทำได้ค่อนข้างดีแล้วงานไปไวก้าวหน้าไวนะคะคุณไม่ต้องกังวลหรอกคุณไม่ต้องกังวลนะคะคุณแค่พกพาความมั่นใจอะไรที่ไม่รู้อะไรที่ไม่เข้าใจก็ศึกษา นะคะ ศึกษาบางครั้งเราก็อย่าเชื่อความ เอ็กซ์เพิร์ท ของเรามากเกินไป เราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมตลอดเวลา เพราะว่าเทคโนโลยีมันไปไวมาก มันเร็วมาก แล้วเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มีการตัดสินใจในเรื่องสายอาชีพหน้าที่การงานแนวเนี้ยมากๆ แล้วก็อาจจะไปถึงแบบข้ามแม่น้ำข้ามทะเลอะไรอย่างเงี้ย บางท่านก็มีการติดต่อสื่อสารดีลกิจการกับทางเมืองนอกนะคะแต่ยังแต่ไม่แนะนำให้เป็นหุ้นส่วนกันนะ ไม่ได้แนะนำให้เป็น partner แบบลงทุนทำธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยไม่ แต่ว่ามันจะเป็นการซื้อมาขายไปหรือว่าทำ หรือว่าการทำที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีค่อนข้างดีนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับความเสื่อมเสียความเสียหาย ใครที่ มีอาชีพการงานที่เกี่ยวกับทนายกฎหมาย แล้วก็อาชีพที่จะต้องแบบเข้าไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากอะไรเงี้ยจะทำได้ค่อนข้างดีนะคะโอเค เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีนะในเรื่องการงานการเงินแค่สองอย่างนี้ดีนี่ก็แบบโอ้สาธุแล้วถูกไหมคุณค่ะเมย์ให้คะแนนความปังอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรื่องงานเรื่องเงินมันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเรานะคะ แล้วก็ ราศีพฤษภที่ดูคลิปเมย์เนี่ยจริงๆทุกราศีที่ดูคลิปเมย์ส่วนใหญ่จะอยู่ในวัยประมาณ สามสิบห้า อัพ จนถึงประมาณอายุ ห้าสิบ ซึ่งอยู่ในช่วง working man working woman ทั้งนั้นเลย ช่วงวัยทำงานทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเมย์จะเน้นเรื่องงานเรื่องเงินค่อนข้างเยอะไม่ได้เน้นอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องชีวิตคู่ความรักอะไรมากมายเท่าไหร่แต่เน้นเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะกำหนดทิศทางวางแผนทิศทางชีวิตของเราได้เอง โดยที่ไม่ต้องไปแบบไปอยู่บนเงื่อนไขของใครนึกออกใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องงานเรื่องเงินสำคัญนะคะ เราเราทำชีวิตของเราให้เป็นให้เป็นเหยี่ยว เราก็สามารถที่จะกางปีกปกป้องคนอื่นในครอบครัวหรือคนที่เรารักได้ แล้วชาวราศีพฤษภเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในอาชีพการงานในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากเรื่องการงานการเงินสำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณชาวราศีพฤษภนะคะ ที่รับฟังคลิปเมย์จนจบนะคะ ขอบคุณที่ทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณที่ไม่ข้ามคลิปโฆษณาเป็นการสนับสนุนเมย์ทางอ้อมก็ขอให้การสนับสนุนเมย์นี้ย้อนกลับไปให้กับชาวราศีพฤษภร้อยเท่าพันเท่างานที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปการเงินที่ดีอยู่แล้วแบบหลักแบบหลักหมื่นเป็นหลักแสนแสนเป็นล้านล้านเป็นสิบล้านกันเลยทีเดียวในเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็ขอให้มีความรักที่สดชื่นปลอดภัยกับตัวเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ